นี่ก็บอกว่าไม่รู้
ว้าวไม่ไม่ไม่ ไม่ สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องพายเป๊ปซี่ Family นะคะ อะไร อะไร ค่าอะไรนะอ๋อ วันนี้ก็เป็น วัน
วันคล้ายวันเกิด <coughs> โอ้น้องน่ารักนี่ไม่ผ่านเลยน้องน่ารักเนี่ย
โอ๊ย
วันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดนะครับผมของ FC นะครับผม FC นะครับผม
น่ารำคาญ
วันที่หกตุลานะครับผมเป็นวันคล้ายวันเกิดของ FC คุณปิยะนะครับ สาลิยานะครับผม คุณปิยะสาลิยานะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะให้พี่เป๊ปซี่นะครับผม เป็นคนเป่าเค้กให้ด้วยนะครับผม เพราะว่าท่านก็ฝากคะแนนมานะครับผมท่านให้ซื้ออ้อยนะครับผมนี่ครับอ้อยจากคุณ ปิยะนะครับผม พี่เป๊ปซี่ห้าร้อยคะแนนนี่ครับผมห้าร้อยคะแนนนะครับผม แล้วก็ให้อ้อยกับคุณปู่ทองใบนะครับผม อีก อีกห้าร้อยคะแนนนะครับนี่ครับเป็นอ้อยของคุณปู่ทองใบนะครับผมต้องขอบคุณคุณปิยะนะครับผมแล้วก็ สุขสันต์วันคล้ายวันเกิดนะครับผมขอให้คุณปิยะนะครับผมพบแต่ความสุขความเจริญนะครับผมคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับผม อืม แล้วก็ การงานมั่นคงครับผมค้าขายร่ำรวยด้วยนะครับผม แล้วก็คิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับผม อ่ะวันนี้นะครับผมคอนเทนต์วันนี้เดี๋ยวเราจะมาให้ พี่เบนซ์กับพี่เป๊ปซี่นะครับผม โชว์ให้พ่อพ่อแม่ FC ได้ชมสัก สองสเต็ปเนาะ คนละสองสเต็ปนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าครับว่าสเต็ปแรกจะเป็นอะไรนะครับผม แล้วก็สเต็ปที่สองเราจะจัด จัดท่าให้สองเชือกนี้ เป็น เรียกอะไรนะเวลาพ่อพ่อแม่ FC มาหานะครับผม เออเราก็จะ มีท่าเด็ดๆสองเชือก ให้กับพ่อพ่อแม่ FC ของเรา ได้ถ่ายรูปสวยๆนะครับผมอีกหนึ่งท่านะครับรวมแล้วก็เป็นสองท่านะครับผมเดี๋ยวเรามา มาเป่าเค้กก่อนเนาะ
ไม่ไฟแช็ก
เดี๋ยวเราให้พี่เป๊ปซี่ เป่าเค้กให้กับคุณปิยะก่อนนะครับผม คุณปิยะก่อนครับโอเคครับไปเลยครับ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ถ่ายวงกว้างๆเลยให้เห็นพี่เป๊ปซี่ด้วย
นี่ก็ให้คุณแม่จุดเทียน
เออเดี๋ยวคุณแม่จุดเทียนก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปที่เดี๋ยวใจเย็นเอานะ
พี่ซีรีบ
เอา ลมก็คุณแม่หาทางทิศทางที่ไม่มีลมนะครับ โอเคนะครับน้องนาร้องเพลงนะ
ร้องเพลงแล้วนะร้องเพลง
น้ำต้องมาทางนู้นบ่ ได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวค่อย
ดีใจร้อนเลย
ใจร้อนจังเลยนะเอานี่เดี๋ยวเป่าเค้กให้กับคุณปิยะก่อนนะครับผม
ไม่ใช่ค่ะบุญจะห่วงว่าห่วงนี่ให้นี่
ในขณะที่รอเทียนจุดติดนะ
เอาตรงงานตะกี้ก่อนวะอ่ะร้องเพลงนะต้าร้องเพลงหน่อย Happy birthday
To you. Happy birthday to you.
วัดตรงนี้ป่ะพี่
Happy birthday,
เรามาดูเจ้ารถถังนะวอร์มรอเลย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
ตบมือ ตบมือ
Happy
Happy birthday to you.
นี่เราแล้ว ดังอ่ะ
อีกรอบ
Birthday to you.
อีกรอบนะคะ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ตั้งเลยตบมือ เอาคุณลุง
เป่าเลย
เอาเออตบมือด้วยตบมือด้วยตบมือตบมือตบมือตามมือตบมือเออ
<laughs> เค้กกล้วยนะคะ ตบมือ
อันนี้ก็เป็นของขวัญของ
สุขสันต์วันคล้ายวันเกิดนะครับคุณปิยะนะครับผมมาเรียบร้อยนะครับ
ค่ะก็สุขสันต์วันคล้ายวันเกิดนะคะ
เออเล็กๆนะครับผมที่เราเต็มใจจัดให้กับ เอฟ ซี นะครับผมโอเคนะ
เป็นสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักเลย
ครับก็ต้องขอบคุณคุณปิยะด้วยนะครับผมที่ซื้อที่ฝากคะแนนครับอ้อยนะครับผมให้กับพี่เป๊ปซี่นะครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี อีกหลายๆท่านด้วยนะครับผมที่เอ็นดูพี่เป๊ปซี่นะครับผมแล้วก็พี่เบนซ์นะครับน้องขู่ขันนะครับผมอ่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะให้พี่เบนซ์กับพี่เป๊ปซี่โชว์สเต็ปสักหนึ่งสเต็ปให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้ชมด้วยนะครับผมอ่ะเรามาชมกันเลยครับ
พี่เบนควงงานะพี่เบนควงงา
เฮ้ย เฮ้ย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 เจ้าเลยเจ้าเจ้าเลยเจ้าเฮ้ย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 อ่านี่พี่เบนนะพี่เบนนะโชว์ครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ
หมุนที่นี่สามร้อยหกสิบองศาเลยเนี่ย นี่หมุนคอสะบัดสะบัด
เวียนนะครับเวียนหัวเวียนหัว พี่เป็นเจ้าหมอลำนะครับผม เออเออ
ผู้ใดว่าต้องอีสานแลนด์
เออ
พี่เบนเขาสายหมอลำนะหมอลำซิ่ง
เออ โอ้โห โอเคครับผมพี่เป็นสวัสดีครับหน่อยเร
ครับผมส็วัสดีครับบนสูงครับผมครับพี่เบน
วสักหน่อยนะครับผม สวัสดีครับ
ครับ ขาด้วยสวยๆมากครับ
เออ
นี่
ผม
เออ
ดัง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 
ต่อไปก็เป็นเจ้าอ้วนของเรานะคะ
เดี๋ยววันเราต้องเปลี่ยนเพลง
นี่ เราคุณพ่อเลือกเพลงสักครู่นะคะ
ทำไม
ฉายาพี่เบนควงงา
เป็นคงอ่ะคงจริงๆเลย
ควงจริง
จับรวบเร็วๆ
ตัดมาที่
มา
ต้าอวบนะคะ
มามาคุณสูง เฮ้ยปะเฮ้ยเฮ้ยเต้นเฮ้ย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 ปะเต้นเต้น เฮ้ย ปะเต้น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 โยกมาโยก
สุขสันต์วันเกิดคุณแม่นะ
โยกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของงานของงานเฮ้ย
นี่เป็นของขวัญวันเกิดนะคุณ
เออแม่บอลเตียงมาดูแม่เตียงนะเต้นเต้นบนสูงบนสูง
เขาชื่ออะไรนะ
บนสูงโยกหัว
ปิยะ
คุณปิยะนะคะ
เออโยก โยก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 
ของขวัญวันเกิดจากลูกชายนะค
นี่
โยกเออเออโยก
ะ
สองหนุ่มมาเป็นของขวัญให้นะเต้น โชว์
โยก
นี่เขาลีลาเยอะนะคะเน้นลีลาแบบลีลาเยอะ
เอาโยกเต้นเต้น เต้นดิ เต้นเออเออเออเต้นโยก ท่าอะไรเนี่ยน้องนัก
<laughs>
เฮ้ย มาเต้น เฮ้ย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 ดูเนื้อดูเนื้อ โอเคครับผม
งวงเป็นอนาคอนด้าเลยนะงวงใหญ่
อ่าเอาสวัสดีครับมาเลือกสวยๆตามมาโยกมาสูง ตามหัว ครับผมเสียงดัง
อะ
เสียง
นี
เอออันนี้คือเป๊ปซี่นะผม
่
ต่อไปอีกหนึ่งท่าที่เราจะจัดให้กับแม่ซีคือท่าถ่ายรูปนะครับผม
อะ
อ๋อเป็นท่าโพสนะคะ
เดี๋ยวเราจะให้ เออสองเชือกนี้ถ่ายรูปกันครับเรามาดูกันครับว่าจะเป็นท่าไหนนะครับผม
<laughs> พี่ซี่ทำอะไรโอเคเดี๋ยวเรา
เออ
คุณพ่อกับฟอนต้า แกะโซ่อะไรเสร็จก่อนนะคะ
ตะโมยองเลยนี่ปืนเลยนั่งลง
นั่งลง
นั่งลงนั่งลง
อันนี้เรามาดูที่ท่าโพสนะคะ
นั่งขาหลัง
นั่งลงพี่เบนนั่งลง
นั่งดีๆ
นั่งลง
นั่งจับลง
นั่งลง นั่งลง
นั่ง
นั่งลง
นั่งดีๆ
นั่งลงเออนั่งลง
นั่งลงนั่ง
<laughs>
นั่งลงนั่งลง
เป็นท่านั่งลงนะคะ
เออเอา
นั่งลงเลย
เอา
เดี๋ยวอีกแล้วบ่อ๋อ
ดูดิ
บนสูง
มาขากล้วย ขากล้วยขากล้วยเอาไงตามหัวลูก
ขาดีๆสวยๆ
เออ
นิ่ง
เ
บนสูง action
<laughs> ยืดสูงนะ
ออ เป็นยังไงครับท่านี้
อย่างเงี้ยแม่เอฟซี
ลุกนี่ครับ
ก็สามารถแคปภาพนี้ไว้ได้นะคะ
เออนะครับผมบุญสูงครับ
บนสูง action เลย
นี่
เออบุญสูงดิ
เรามาดูข้างๆนะ
อันนี้ท่านี้เราเราจัดให้กับแม่แม่ เอฟ ซี นะครับเวลามาเยี่ยมนะครับผม โอเคไหมน้องรัก
โอเคค่ะ
เออโอเคนะครับผม
ครับด้วยดังๆด้วยพี่เบน
มา
บนสูงครับด้วย อ๋อเอาลูก
ลุกขึ้น
อ่า
โอเค วันนี้ก็
อมยิ้มอะไร
Happy Birthday แล้วก็ดู
ลุกขึ้น ให้กามันเหาะดูสิ อ้าว
นี่ ก็อันนี้เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆจากช่องพลายเป๊ปซี่ Family นะคะมอบให้กับคุณปิยะ สองหนุ่ม ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
เอา เอายกขาด้วยขาไป
รักคิดถึงห่วงใยพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
เอาสูงยกขา ถูกไหมนะเฮีย
ยกขา
เอา
ยกขึ้นสูง
ดูดีๆเอ
อ่ามีท่ามีอีกท่าไหมมีอีกท่า
อ สูงดิสูง
ยกขึ้นดี
เออเอา
อ๋อ
โอเคครับ
โอเค
เจอกันคลิปหน้าครับผม
เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ด้วย
สวัสดีครับผมด้วยครับสวยๆครับดังๆดังๆสวยๆบนสูง
ตามกันลง ด้วย ด้วย เสียงดัง
อ่า